หน้าโรงเรียนบ้านใหม่สมบัติทวีประชาสรรค์ ตอนนี้น้ำท่วม เป็นไงเสียวไหมดูดิว้าวเราข้ามไปแล้วเราข้ามไปแล้ว
นี่วัด
เราข้ามไปแล้วนี่วัดบางสนุก ปิมแล้วอ่ะ
โอ้โหจะข้ามมาถนนเลยเดียว
โอ้ปิมแล้วเห็นไหมจะเข้าถนนแล้ว อ๋อดูสะพานฝั่งขวาดูดิดูด้านขวาด้านขวาสิ
ปิดปิดปิด
นี่ประตูน้ำอยู่ตรงนี้นี่เต็มเลย ไปดูเห็นไหมลูกเห็นไหม
ดูเห็นไหม
สูงนะเนี่ย โอ้ดูดิ ดูสิ ไปดูเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่เราขี่รถ ดูน้ำไปด้วย วันนี้พาไอดูไอเดียมาดูน้ำท่วม ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ ไอดูเห็นอะไรลูก มะพร้าว
พ่อไอพีมะพร้าว
ดูนะครับนี่คือ ที่หน้า ว่าการอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำยม ดูกลัวไหม กลัวไหมเนี่ย
กลัวไหมคะ ไม่กลัว
เขาท่วมบ้านเราน่ะ
ผลจากพายุฮีโกส ไอดูเห็นมะพร้าวลอยด้วย
ไอพีมะพร้าวพ่อ
RIP มะพร้าว
พ่อมีเราจะมาอวด
มีอะไรมาอวด
สมาร์ทวอท
อ๋อมีไอเดียได้นาฬิกาใหม่สมาร์ทวอทช์ นี่
หนูอยากได้มาก
ไอดูอยากได้ ตูเห็นไหมเกือบ เนี่ยเห็นไหม
ไอพี
นี่เกือบถึงสะพานเลยเห็นไหมน้ำอ่ะนิดเดียวเห็นไหมเนี่ย นี่นิดเดียวจะถึงสะพานแล้วเนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมง ของวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2563
อันนี้ดูหอย
หืม
ตัวน้ำอ่ะ
ดูกลัวไหมดูน้ำวนดูน้ำวนเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่น้ำวนน้ำวน น้ำวนน้ำวน
เจอหอย
ไหนดูเห็นอะไร โอ้เห็นหอยด้วยดูเห็นหอยด้วย โอ้ดูดิ นี่น้ำท่วมมาถึงห้องน้ำหน้าอำเภอเลย นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่พาไอดูไอเดียมา ไอเดียนี่ดิไอเดียเห็นแล้วเปล่าเนี่ย ตาข่ายเห็นไหมตาข่ายสีดำ เขาไว้ทำอะไรนี่ เอาไว้ดักอะไรเนี่ย ตาข่ายจับเนี่ยไม่เห็นขนนกไหมเห็นขนนกไหม เดี๋ยวดูดิ เนี่ยบางทีนกมันก็มาติดเนี่ย นี่ไงลูก นี่ตาข่ายเนี่ยไม่เห็นขนเลยไหม ถ้านกมามันก็ติดแล้วก็ ถ้า ค้างคืนก็มีค้างคาวเห็นไหมมีค้างคาวมาติด นี่เห็นไหมเป็นตาข่าย